วันที่12กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่74ี่ที่ข้าพเจ้านางสาวสาวรักพิสุทธิศักดิ์ขอถวายเสียงสวดสายายพระสูตรพระปฏิโมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสตริระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคราเยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ บทสวดที่หนึ่งกับพระรัตนาใจอารัรารางสมาสัมพุโธพะคกวาพูดทางพะคกวันตังพิวาเทมิสวากขาโตพะคกวตาธมโมธมมังนัมสามิสุปฏิปันโนพะคกวโตสาวกสังโภสังคังนัมามิ บสทสวดที่สองบูชาพระนเรศริพิณานต์อาหังสัมมาสัมพุโทโธสุจีราปริณิพุทโธพุธณีหิทธารามาโนุธานิปรมีหิจติสติยาวาชิวังหังผู้ทงังธรรมังสังฆังสารนังขตโตปูเชนีรัตนัตยังธรรมังจารามิโสธีนาบสทสวดที่สามชุมนุมเทวดาสมันตาจักรบาลเลยสุอัจฉระขันตุเทวตาสัทธม,มังมุรีราชาสะสุนัตตุสักขโมขัตังสักเคกามิสัลุเปคนิสิขาราตาัตเตสันตลิเขวิมาเนทิเประเถชกาเมตรุดนะขะหานิเคหงวัตุมมาาจยตุเทวชัทธนวิเมยะขคาติดัน เกยังพุนีวราวาจฉังสาธุโวเมสุนันตุธรรมะสาวนักาโรวยามะธันตาธรรมะสาวนักาโรวยามะธันตาธรรมะสาวนักาโรวยามะธันตา บทสวดที่สี่ปุพะพาคะนามการนโมตัสสะพระวกัตวะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวกัตวะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวกัตวะระโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดที่ห้าไตรสารณคมนาปาถาพุทธังสนังขจฉามิธรรมังสนังขจฉามิสังคังสารนังขจฉามิทุติยังปีพุทธังสารนังขจฉามิทุติยังปีธรรมังสรนังขจฉามิทุติยังปีสังคังสารนังขจฉามิตติยังปีพุทธังสารนังขจฉามิตติยังปีธรรมังสารนังขจฉามิตติยังปีสังคังสารนังขะามิบท sa pata, natin may sanang-anyang tamu, may sanang-orang, e, tena, sa jawa-jawa sa sa pata, natin may sanang-anyang tamu, may sanang-orang, e, สตวที่เจติรัตนะปะนามาคาถาพุทธังนัเมรัตนะปุตตะสลีระจิตตังธรรมังนัเมรัตนะปุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนะปุตตะสุสีระทิฏฐิเอตังนัเมติรัตนังรัตนะตยวาหังสัมมาสมโมสาริตะวัตุวิเศษสปูตังอัญจญันยานยุตตะคุณะโยพะวัสปะวัตตังอสมิตายมิปิตเทวยะถาติทันเตเอกัางวินาตติเตสะมะสัมภเวนะกาเลกะทาจิโกโลเกกะทาจิ จติเลนจตปตุภูตังคัมภีร,ระยานวิสยาอธ,ธิทุตัสถตังวินยุหิปันทิตะชนหิวิชญญะลูปงังโรกรคมหิเกหิจิการฐานจุป,ประประพันนิยังเกสันสีสุขวิธิตังภูนาการยะตายะนามิเยวะชนะตายะสุวิสุตตมปิสมุป,ปสัสตังมานาสีสุธาปสาทุกขานางปุญญัติกานะสมุต ชาณะสม,มุตตมะปุญญาภูมังทุกขาภูมิจนะมุขะสรารนังคะาตานาังกูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนย,ยังนิพานะศสาิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมาผิเลสัมมะละโสทะนะสิทธิยาจะสาธุหิอัจะอุสเลกุปะเสวนียังปานิจิจัปิสรารนังขามานิยะเมวะปัสมาหิตังเตรัตนังสรารนังขะตัมหะ ลัตตินที่วางคณะในศูนนมาสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปสสันติตาตถานุปาริจาริยาสัทารตาจารุเยนะตถาสุกเตนาสุขีพระเวมุเตชนาตัสสะจาสตาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมวินัมหิปมาณภูโตโรกุตตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโศปะนิสยะจายะยยัมปิโหตุวัตตเยปาริจิโตสุปสาทกาโร บทเสืที่8นมการสิทธิคาถาโยจักภูมาโมหมาลาปะกโถสามังวาภูธโธสุขตุวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสนีเขมังชนะตังวินนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกาสะานาสาันจะวินายกันจาตันติยจสาเตชย,ส,ตยสิทธิโหตุสพันตรายะรายาจะวินาสเมนตุธโมทมะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเศสิโลกาสะวิสุทธิมัคังมิญญานิโกธมมรรมะทารสะทารีสาตาวะโห สันติการโรสุจินโนธรรมังวรันตังสิตาสานามามีโมหปปะปทานังอุปสันตธาหาังตันเตสะเตชัยราสุธิโหตุสัพพันตรายาจวินาเสมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโยโโยโลกสาสะปาป,ปูปะอิเรสะเชตาสันโตสยังสันติริโยชโกจะ สวากขาตธรรมนังวิธิตังกโรติสังฆังวัดตังศีลสารนามามิพุทธานุพุทธังสามัคคีราทิฏฐิเันเทียสสาเตเชยัสสิทิโหตุสพันตรายาเจ้าวินาสเมนตุโอสถที่เก้านโมกันฑะธักะคาถานนโมอรัโตสมาสพุทัสษ์เหชิโนนโมอุตมะธรรมะสาะสวากขาคะตเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆสปิวิสุทธาศีราทิฏฐิโนนโมโอมาตยารัตสารัตนาตยัสสาสังคังนโมโอมาโอมากาติตัสสะตัสสาวัตถุตยัสสปินโมกราปพะเวนะพุทธาฉุปปัตถทานโมกราสะ เตชนะวิธีมหิโหมิเตชวาบทวตทีสีบมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังพระขวาสเกสุิหัรติกะปิละวัถุสมิหมหาวเนมหาตาพิภุสังเคนาสัตถิงปัญจมัตีหีพิภุสเตหิสเพเหวะอารหันเตหิทัสสิจโลกธาตุวิเทวตาเยปุยานาสันิปติตาโหติพระขวันตังทัสนายาพิภุสังคันจะอาุโขจตุนังสุทวัสกายิกานังเทวนางเอตตาโหสิยยังโผลขวาสเกสุอิหัรติกปิละวัถุสมิหมหาวเนมหาตาพิภุสังเคนาสัตถิงปัญจมัตีหีพิภุสเตหิสเพเหวะอารหันเตหิทัสหิจโลก่าตตุุวิเเทาายปนสนิป ญายพิคุสังคัญจะยานุนะมิยามปียนะภาควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควาตสันติเกปัตเจกคาถาภาษายามาติอันโขตาเทวตาเสยยาธาปีนามาภาลาวาปุริเสสามัญชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาพิตังวาภาหษาสัมมินเชยะ เทวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุตระหิตาพระตโตปูระโตปตุระหังสูอนโตาเทวตาพระตังอภิวัตเทวาเอกามันตังอัังสูเอกมันตังโเอกาเทวตาพระตโตสันเกอีมังคตังภาสิหาสมยโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตตหาอีมังธรรมะสมัยยังพะอิตายวะอ布เชี่ยสมคันติอนิโวะ布拉เทวตาพระโตสันเกอีมังคถังอภาสิตรับพิโโวสมาถังสูจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราธิวะเนตาติราเหตวะอมิงา ขีรังเสตวาปลีทางอินทักขีรังโอหัจามาเมชาเตจารันติสุธาวิมาราจากคูปตาสุพันตาสุสูนาคติอาโขออาปราเทวตาพระพุทธโสติเกอิมังคตังอภาสิเย เกจิทุทธังสัังคตาเสนาเตขมิสันติอภัยยภูมินปหายาอมนุสสันติหังเทวกายยากริปูเรสันติติอัตโขภควาพิภูมันเตสิเยปุญญาพิภเวทัสสุโลกาธาจูสุเทวตาสันิปฏิตาหุติตถาคตังทศนายยาพิภุสังคันจาเยปิเตพิภเวเหสุงอาทิตตมัทนังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิผุนตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันิปฏิตาเหสุงเสยยะธาปินไมหังเอตตาหีเยปิเตพิภเวภูมิสันติอันาคะตมัตนางอาหัรโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวววันนตตตาาางเเเอปะรมยท สันนิปาติตาพุทธิสันติเสยยาถาปีไมหาเอตระหิอจ e ิกิสามิพิฆเวเทพกายานังนามามิกิตายิสัมิพิฆเวเทพกายานังนามามิเทิสามิพิฆเวเทพกายานังนามามิตังสินาถาสาธติกัรมนาสิปโรถาพาสิษสามิติเอวามทันเตติโขพิถูข้าวโกโตปจัตสุสุขกวาเอตตะทัโวจ่ โลกะมนุกสสามีเจษาภูมาแต่ทัศิตาเย,ยสิตาคิริชกลางภูหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันดีนาโลหังสาดิสัมพุโนโ,โอทาตามนัสสาสุทาวิปสัสสนะมานาวิลาพิญโยปันจะสะเตยเจตวะมณีกปิลวะทเตตวตตโตมันตะยิสตา,าสาวเกศสาวเนรเตเตปกายาพิกัรตาเตวิชานานทพิโโภูโตเตจัตตาบังคุณสุตตาปะมักกรุงสุตวาพุทธศา,า,าสนสนาเตสามปตุ พระหุยานางอามุสานาทัศนังอภิเกษตตมัคงาสัง <ain>. อัฏฐสัตรีงสตังอิเกศาสนาอมุสานะมัทสุงอภิเกนตตมัคุงทิสาสภาวาตาวงปันจาสภังวิญญายาวะวัคิตวานะจักูมาตโตมันตยิสัทนาสังเกสาเตเนตเตงเทวกายาพิกาตาเตวิชาลังภิกโวเยวหังกิตยิสัมิขีราหิอนุปุปโสศตัสาสาวิขาภูมาตปิรัตวภวาอิทิมัโตสิติมันโตวะนัตโนโตวิสัชชินโนโวทัมันโตภิกิมัง มธมนาริกมุนพี่ขุ่นางสมิติมณังสาตาขิราติสาหัสสาย่ขานานัตะวันนิโนยที่มันโตสุติมันโตวันนั่นตัสเสิโนโมธมนารติกามุนพี่สุนนางสมิติมณังอิเตเตโสรัสสหัสสายะขานานันต่วันนิโนยที่มันโตสุติมันโตนนั่นตัสเสศิโนโมธมนาทีิกมุนที่ขุนนางสมิติมณังเวสามตาปันจสตายะาขานานั้ตะวันนิโนยที่มันโตสุติมันโตวันนั่นตัวสิโนโมธมนารพิกามุนพี่ขุนนางสมิติมณังภิม สังราชาศรัสโสภาษาสติขันธ์พนังที่ปฏิมหาราชาทศสิโสปุตตปิตาสาวพระโหยนั้นนำมามหาพลายที่มันโตชุติมันโตนั่นโตเสศิโนมังทมนาพิฆมุนพิภุนางสันติสิงหวนังทักขิณนันจ์ที่สังราชาวิบุรโหตัปปะภาสติคุมันธานามอาทิปติมหาราชาทศสิโสปุตตปิตาสาวพระโหยนั้นนำมามหาพลายที่มันโตชุติมันโตนั่นโตเสศิโนมังทมนาพิฆมุนพิภุนางสันติสิงหวนัง ปชิมัจ่ตที่สังราชาพิทูกกภาษาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัศสโสตุตปิภาษาพระวงท่านมามหาลายที่มันโกชุติมันโตนัันโตสิศโนมมนาพิฆมุพิผูนังสิติงวานางอุตรันจ่ตทสังราชาเรโรตภาษาสติยาขานังที่ปติมหาราชาศสโสอุตปิภาาพระวงานมามหาพลายที่มันโตชุติมันโตนั่นมันโตสิสีโนมทมนาพิฆมุพิภูนางสนมิติงว่านางปุริมาทีสังทัตตะระเาระทัศนีนาวิรุกหิโภปชินี เตยสามัยาวิโนทานาอาคูปัญจานิกาสถามัญญาเตนทุเวเตนทุวิปูจวิภูโตสหจันทโนกามเสถ陀จักินุกันทุนิคันทุจักปะนาโทปะมโยจักเจวะสุโตจมาตริจิตาเสโนจักคันทโหนโรราชาเชโนสะโพอาคูปัญจสิโกเจวตทิมพะรูสิเนวะชะสายเตจันียจัราชาโนคันทะภาสาราชุติมตมธวนาพิกามุพิกุนังสามิติมวนังอาทะคูนาภาษนาคาเวสาราถาสหัตตัชกา กรรมพระสัตราอาคูปยาคาสยาติพิยามผู้นางทศรัถาจะอาคูนาคไคลศสิโนเอดามโนมหานาโกโสตคัสสานิติมโนนังเยนะคราเชษาศสารันติทิพาทิชาปะคิวิสิทธะจักโวหาิษศาเตวานามชาปตาจิตราสุปนนาอิติเตสศนามังอภิญตานาคาราชาณมาสิสุปนาโนเขมามกาสิพุทโธสานาหิวัจานิปภวะหะจันตานาคาสุปนนาสานามังกาสุภุฑังชิตาวัชิะหะเถนะสัมิทังอัสุราสิตาพัตโรวัสสวาสิเตทิมโตเจศสิโนกาลกัญชามหาสือมาอุสราอาานเวสาเวปตตติิุราทานะ สตันจับปริภูตานังสเปเิโวจะนามากาสานานจิวาพระิมเสนางลาหุทัรรมุปาะมุงสาม,มัญโยธานิสามัญโยธานิพัฒนเทพิปูนางใสมิติมว่านางอาโปจเทวาตุปัตวีจเตโชวาโยตถาะมุง ตาคาโมงวัตุนาวัุนาเทวาโสมจยัสสาสหะเมตากัมนากายิกาอาคูเทวาสัสิโนทัเสต์ทกายาสเพนนัตตวานิโนที่มันโตสุติมันโตนั่นโตสัสิโนมโทั้งมนาพิกมุงพิภุนังสติตินวะนังเวนที่จะเทวาสารีจะสมาจะธุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามกูปรักขิตาสิณสุปนิสาเทวาสุเลยมากูปรักกิตานักขัตานิปุรักขิตวาอาคูมันท้าวลาหกามวสุนังวาโสโวเศโทสโกภะค้าุรินทัตโธทันเสตยนนักกายาสเปนมานัต นังอาถาคุสักูเทวาสลามกีศิขาริวะอริตกาจะโอชาจะอุลมาปุพานิพาสิโนวัุณาสัตธรรมาจะอจิกาจะรเนชกาสุรยารุกิลาอากูอากูวาสาวันเนสิโนทัาเสดทัพกายาสะเพนนานตตวานิโนที่มันโตชุติมันโตวันนังโตสัสิโนมรธรรมนาพิกามุงพิขุนังไสมิตินว่นังสมานามหาสมานามืสามลุสุตมาขิตาปทูศิกาอากูอากูมโนปทูศิกาอาถาคุฮัรุโยเทวาเดเยจะโลหิตาวสิโนปารคามหาปารขาอาคูเทวะสัตสิโนทัาเสดทัพายาสะเพนนานอิตตสสุตติิมมััันนนโโโ พี่ีู้นางเสนาติ้งวนางสุกากรุงารหาอุณาอากูเวคานสาสาสหโอชาตะการหาพระมุขหาอากูเทววิจักขณาสตา,มมาตามาตหารักขชามสิสก,การเสยยะสัสิโนธนัตยังอาคาปชุโนโยติสาพิวัติเเท,ทัศเตตะกัญญาสเพนานันตตอมิโนโอิทิมันโตสุติมันโตนั่งโตสัสดสิโนมาทำอะไรพี่กอมุอพี่ผูนางเสนาติ้งวนาง เขมิยาตุสายามากตกาเจยะสัสิโนสัตติการามาเสถาโชตินามาเะอาสวานิมารณติโนอาคูอาธากูปุริิมิตาเทศเดนะปะยาสเปนะนะแต่ว่านี่นูที่มันโตชุดที่มันโตนั่นโตสัตสิโนโงค์ธรมนาภิกามุน์ให้ขูนังส่มีกลิ่นั่นางสัตยเทเทวานิกายาสัพเพนะนะแต่ว่านี่โนนามันวายนะคันฉุนเดเซนเยสัตถิสาสหะมก ปวุทธาชาติมัคคีรังอคาทินนามนาสวัางตกเขมงคลตรังนาคังจันทังวะอจิตาจิตังสุมามะปรมาโตสะปุุตายิทิมาโตศาสนังกุมารโรติโสเจโสภากาสัมมิตรีมณังสาสัพมโลกานังมาพมามิถุตติปปะปโนชุติมันโตพิสากโยสัสิโสท้าใสใสสลาอุปเจกวัสวัติโนเตสัญจามัสโตอาคาหาลิโตปาริวาริโตเตจารสเพปิกันเตสิเทเทเวสุขามเกมมาลเสนนาพิการมิภสสะคันหาสามัญทียังเอตหาขนาดถาพันทัฐาลักเทธะพัทธมัทุโบสมันตาปาริวาเรธามาโมคุณสิทธะโกจินังปิิตธรรมหหาเสโนนกั ปณินาตระมาหัจเจสลังกตาวานะเพรละวังยะถาภูสโกเม,มโกตนะยันโตสวิชิโกตถาสโสปจจุชางกติสังกูโสดย,ยังวเสตันจาสพังพิญญาญยายยวะขิตวานะจักขุม,มาตโตมันจะยิสตะตะโตมันจะยิะะะยสสัทธาสาวเกศสัจเนระเตมรเสนา,เา,า,เา,เาพิกันตาเตวิชานังถาพิฆาโวเอจะอาตาากกตาปมะกนุสุตวาพุทเทสะสาวะนังวิตาราเกปะกามงเมสังลมีนเชยุงสัพเพวิสัพเพวิชิตตสังฆามาพิยาติตายิสัสิโนโมจติสาปูเตหิสาบกาเตเชนเนสิตาติ บทเสือที่เจ็ดนางกัลสุตังอาเสวนาจะพาลนางปฏิทานจะเสวนาปูชาจะปูชนียังเอตัมมังปฏิรูปะเทศะวาโสจ่าปุเพกตะปุญญาตาอัตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคละมุตตมังพังหุสันจ่าสิปัญจะวินโยสสุขิโตสุภาสิตาจายาวาจ่าเอตัมมังคละมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานาปุตตะทารสักสังฆโหอนาคุลาจะกกามันตาเอตัมมังคละมุตตมังทานันจ่ธรรมะจริยาจยาตะการันจ่สังฆโหอนาควชานิกามานิเอตัมังคุตมัง อารตีวิริติปาปามัชฌปานาจัสัญญโมอปะมาโทจะดทำเมสุเอตัมมังมังคลุมุตตะมังขลุมโมจะนิวโตจะสันทุตีจะกตัญญุตากาเรนะธรรมะสาวนังเอตัมมังคลุมุตตะมังขันตีจะโสวาจะสตาสามนานันจะทัศนังกาเรนะธรรมะสากชาเอตัมมังคลุมุตตะมังตะโปจะธรรมะ ธรมมจริยันจะอริยสัจจานัทสนังนิพพานสัจฉิปิเราจะเอตามังคุตมังุทธะโสโลกธรรมิหิจิตังยสานะกรรมปติอาสุกลงวิชังเขมังเอตามังคุตมังเอตาพิสานิกตวานะสัพพัะมะปะราชิตาสัพพัะโสถิงคัจฉันติตันเตสังมัคคะมัคคะมุตตะมันติบังคระมุตตะมันติบทสุทิพสองรัตนปริปยังเินจีวิตังอิทวากุดังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนัโนสมังอธิตระทาคเตนะอิทัมปิภเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจ นาสุวัตถีโหตุขายังวิระังมะตังปนีตังญาตชัคาสกยมุนีสมาโตนะเตนะธรรมนาสมาธิกินจีคำปีธรรมีระตังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถีโหตุยำพุทธาเศธโธปวิวันยสุจิงสมาธิมานันตะิกันยะมาหูสมาธินาเตนนโมนะวิชิติธัมปิธรรมระตังปีตังเอสัเจนสุวัตถีโหตุเยปุฆาลาอัฏฐสตังปะสัทาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทะพิญญาสุขะ ตัดส,ะสะัสาวกาเอ เตสุทินานิมัฮพลานิอีทรมปิสังเขรตังปินตังเอตินาสัจจนาสุวัติโหตุเยสุปยุตามะนัสสาพันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนาหิเตปฏิปตาอามตังวิไคหารัตธามุธานิพุติคุณชามานาอิทรมปิสังเขรตังปินตังเอตินาสัจจนาสุวัติโหตุขีน้ำปุระนังนาวังนาธิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกพระวัสสเหมิงเตขีนะพิชาอวิทุงขีฉันทาลิพันติธีรายะถายัมปะทีโปอิทรมปิสังเขรตังปินตังเอตินา สัจจินะสุว,วัตถิโพตุบทสุดที่สิบสามธรรมบทหัสวคอัตตาหิเวช,ชิตังเสยโยยาจะยางอินตราประชาอัตตะ ทันตัสสะโอสะสะนิจังสัญญาตจาริโนนิวะเทวจะคันโพนณมาโรสัพสะหะพรมุนาชิตังอปะชิตังกายิดาตถาลุปัสสะชันตุโนบทศที่สิบห้าสิบสี่เกตุกสูตรภาคสิจามิจังเตนะพระวุตาชานุตาปัสตารหัตตาสมาสัมคุปเทนะเอตัตุหิมาอนุสเวนะมาปรมะปารายมาอิติกิรายมาปิตะกัสัมปทานีนะมาตักกะเหตุมานายาฆาเหตุนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏฐิวิชานะขันติยามาพระพารูปะตายะตายะมา สัมโนโนคะรยธาตุเมเหอัตนาวัชเนถ่ายเมธมากุสลายเมธมาสาวชายเมธมาวินยูขะไดิตใจเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายาสมัตตันติอัตตุเมเหปะชะเผยาทะยะธาตุเมเหอัตนาวัชเนถ่ยเมธมากุสลายเมธมาสาวชายเมธมาวินยูปัสชายเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะสุขาวะสมัตตันติอัตตุเมเหอุปสัมปะชะวิหะเรยาถาติ โกศที่อุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตมประมายงฉลูปัตมิตัสสานสันติตานาเอตังพยังวัฒนเปยขามานปุญญานิกะยิราถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตชีวิตตมประมายังฉลูปัตติตัสสานสันติตานาเอตังพยังวัฒนเปคขามาโนโลกะ โลกามิสังปชาเหสันติเปโคโยธากายนะสัญญมวาจยะอุทะเจตสาตังเตสัสเปตสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกะโรติกุญยังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขะมะสุขมาวหาติเอสานิสังโซธเมสุจิเนนะทุขติทคสันติธัมมจารีสัพเพสังคาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสติอาถะนิปินติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังคาราทุขติยถาปัญญายะปัสติอาถะ นิพพินทัติทุเขสามะโควิสุทธิยาสัพเทธมานัตตาติยาถาป,ญญญาปัญญา,ญายาปสติอฐามิพินทัติทุเขสามะโควิสุทธิยา โกศที่ิบหกคปันนากาชาดุอปันนากัฏานะเมเกทุติยังอาหุตักิกาเอตสัญญายเมทาวีตังคันเถียะอปันนากังพระขุงเวศรนังยันติปัะพระเตตาณิวานางนิจะอารามาลูกขัเจตยานิมังนิสาพญาตัสิตาเมตังโสศรนังเปมังเมตังสารมิตมงเมตังสารมิตมะธรรมะสัพพะทุกขาปมุจติโยจับพิทัญจัตธรรมจัตสังขันจัตธนังขโตจตาริอริยสัจานิสัมมาปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขะสะอติกมังอริยจับอัตถังกังทุกขู ปะสะมะคามินางเอตังโผล่สนังเขมังเอตังสนรุตตมังเอตังสารุตมมังคัมมสสัพาทุขาปมุจจติบทสูตรที่สิบเจ็ ทเทกรัตตะคาถาอติตังนานะวะภะมยะนัปปะติกังเขนากตังบุคคลมีคนกำนึกถึงสิ่งที่ล่วงแล้วคนมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติติัมปะยีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใจร่วมเวลาสิ่งนั้นก็เป็นอาลัไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังสัตถะตังสติอสังขีรังอสังขุปังตังวิทามะนุปะรูปะเยก็บุคคลนั้นเห็นจังทำปัจจุบันไม่ง่ายด้วแความเพียรและนามนั้นในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นดำเนินให้ปรุงปรุงเถิดอาเชวะกิจจะมาตัปังโกส ชัญญาพระนังสุเวพึงทำคมเพียรเสในันนี้หลายใคร่้อางสะดุความตาในวันพุง่งณหีโนสังฆทันเตนะมหาเสนามาจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมาจุนาผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแต่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวพัตเทกดัดตเตติสันโตอจิกเตเม่มีตีพัตรามผู้มีผู้สงบย่อมเรียบผู้คนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียนไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีรารีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิีแหลบขสุดทแปด อินหะปัจเวขณปาถะชาาธรรมมหิชดังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมหิพยาธิแนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้พระนางธรรมมหิพระนางอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมหปิเยหิมนาปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างต่างคือว่าเราต้องพัดท้าวจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสโกหิกรรมะทายาทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของตัวม ยดงเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นผู้พึ่งพิงงใสยังกรรมมังกริสามิกัลยานางวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาพระวิสามิเรองทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสุดไปเอวังอัมหิหิอภิธานปัจเจกิตตภังเราต้องหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทเสือที่9เทวตาอุโยชนัคาถาทุกขปตาเจนิทุกขพยาปตาปนิจเจนิพยาสวกปตาเจนิสวกการหงตุสเปย์อีปานิโนเทตาวตาจามีสัมปะตังปุญญาสัมปทางสเปย์เทวันโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาพนังพระธาตุสัทธยาสีรังรักัตุสัมปทาภาวนาพีรตตาหงตุข้ะสันตุเทวตาคตาสเปย์พุทธาพระปตาปเจกานันเสยังพลังอัลทหารนานจเตชยนะรักขันพันธมิสัพพโส บทสวดที่ยีเทวตาปฏิทานาณคถาหันธรรมายาปฏิทนาณค่ะหายโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสิมีถุเตะเรโพธิะเลปิหญิงผิงฐาธรรมะทานินาปวันตุปูชิตาโสถิงกระโลนเตถาวิหารามทะเลเทราจามชานตัตตังกาจพิโกโวสารามิกาธนปฏิปัสกาชรามาจเทสานิขมาจิสราสัปปนาปุตตาสิกตาปวันตุเตชลาพิชายเบจจานัตสัมภาวาสังเสทัชตาทวบปารติกานญาณิกังขามะวราปฏิจเตสัพเพปิทุกขะสากระโลนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราชปุคลาสังโกโหตุสม อาถายาจติตายาจั arts, like งเหระคตุสัตถโมสเปปิธรรมะชาิโนปุตติสัมปาปุเนยนาเมยานาภะเมตเตบทเสวที่ยีสิบเอ็ดสัพพะปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนาเมเสคุญยสิธานิกตัสสะยานันยานิกตานิเมเตสัญจาภาลิโนโหตุสัตตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณะวันตาจามัยหังปตาปิตาทโยทิขาเมจา ปะยะทิศาวาเณรบัชตะเวริโนสัตตาติทันติโลกัสสิงเตปุมาตตุโยนกาปเจกจระจตุโวการาสังสารตาผู้ว่าผู้เฮยาตังเยปฏิจารมเมนมูันตุเสเตยส,ส,สยังเยจิมังทำนับปะชานันติเตเทวาเตส,สังนิเวทะย,ยุมมายาทีนานาปุญญานางอน,านุทนาหตุนาสัเพสตาสัตาหงตุเอาเวลาสุขะชีวิโนโเขมัปะทันจปะปับโนตุเตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แลแห่งบุญอื่นทั้งหลายแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชอนเหล่าได้เป็น ที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลนีเวีการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมสามเกิดในกันเนดสี่มีขันห้าละขันหนึ่งละขันสี่ท่องเทืออยู่ในภูมิเนยและภบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้สมุนขข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้สมุนขข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมนน,นาพุณทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นศึขเสนอเถิดแลจนถึงทางอันกเกษมเถิดขอความบา,บางอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสาเร็จเถิดด้วยมิภาพแห่งสัจจะอี่สจสจะอธิษฐา,านด้ความเพียรอัน,นสมเหการบูชาพระราชนาดรายด้วยการสังฆตาียาบทสวพระสูตรพปริศและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสืบสานชานุลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดดำเนินพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลกระปิ่นไปมีพินาศโดยมูลนิธิมเด็จพญานาสังวรวัประวันเวทวิหารตลอดจนวัตถุมงคลหลายสิบสิบสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนิภาพแห่งพระบิดาและธรรมมงคลอนิภาพภาถาต่างๆขอจงสำเร็จสรรเสริญทุกประการเพ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการเจริญจิตอันเกิดจากการสมบูรณ์เจริญจิตภาวนาขอน้ำถวายเป็นผู้ทีบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอคุณคุณนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมจำนวนเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนายสังสมบัติปัญวานสมบัติไม่ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายานุษย์และเจริ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรีฐีทุกท่าน